晴朗，我的心像那黎明的温暖太阳。
คืองี้ท่านผู้ชมช่องเนี้ยช่องเนี้ยเคยแนะนำสายดิจิตอลมาแล้วทั้ง Coaxial ใช่ไหม ยู เอส บี แล้วก็ Optical นะครับแนะนำมาหมดแล้ว ส่วนใครที่มีความเชื่อว่าสายดิจิตอลไม่ต่างกันหรอกเสียงเหมือนหมด รบกวนเลื่อนผ่านเลยนะครับ ผมขี้เกียจเถียงขี้เกียจอธิบายแล้วนะครับ รบกวนเลื่อนผ่านเลยนะครับ เราคุยกันคนละภาษา ถ้าคุณบอกดิจิตอลศูนย์หนึ่งเสียงเหมือนกันหมดเนี่ยก็แสดงว่าเราคุยกันคนละภาษาแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะอยากจะคุยภาษาเดียวกันก็หาโอกาสลองดูนะลองด้วยตัวเองก็ได้นะว่ามันต่างหรือไม่ต่าง วันนี้เป็นสายดิจิตอลประเภทใหม่ล่าสุดที่ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมครับ เป็นสาย I square S สาย I square S คงวันนี้จะไม่ได้อธิบายเพิ่มนะครับว่าสาย I square S คืออะไร I square S เนี่ยเป็นขั้วต่ออีกรูปแบบหนึ่งที่มักจะเจอในเครื่องเสียงรุ่นใหม่ๆ หลายๆรุ่นนะครับ เป็นพวกเครื่องเสียงที่แบบเน้นคุณภาพนิดนึงนะ ส่วนใหญ่จะแบรนด์จีนที่แบบมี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 ยี่ห้อหน่อยๆนะครับ หรือว่าเป็นแบรนด์ฝรั่งบางยี่ห้อ ก็จะเริ่มมีการเลือกเอ่อมีมีขั้วต่อที่เป็นขั้วต่อที่เขาเรียกว่า I square S นะครับ I square S ก็เคยทำเป็นตารางให้ดูแล้ว ลองย้อนไปดูตอนเก่าๆได้ว่า I square S คืออะไรนะครับ I square S เนี่ย เนื่องจากขั้วต่อแบบนี้มันไม่ได้มี standard ของมันเอง มันเป็นมันเป็นข้อตกลงบางประการเท่านั้นของของของแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องเสียงบางยี่ห้อนะครับ มันไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็น standard เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขั้วต่อ I square S ตั้งแต่อดีตโบราณกาลนานมาเนี่ย I square S ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เมื่อโหปี แปดสิบ เก้าสิบ ก็มีเครื่องเสียงบางยี่ห้อใช้ I square S แล้วแต่ว่าเนื่องจากมันไม่ได้เป็น standard มันไม่ได้เป็นมาตรฐานเนี่ย I square S มีตั้งแต่ขั้วต่อที่คล้าย พี เอส ทู อ่ะขั้วต่อเหมือน S Video อ่ะคือ I square S อ่ะมันใช้มันใช้สายมันจะใช้สายสัญญาณประมาณ สี่ถึงห้า เส้น เพราะฉะนั้นสายเขาเขาก็แค่เลือกใช้ขั้วต่อที่มีขั้วต่ออ่ามีขาต่อครับมากประมาณ สี่ถึงห้า เส้นขึ้นไปนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย I square S มันไม่ได้เป็น standard เพราะฉะนั้นยี่ห้อหนึ่งเวลาจะทำออกมาก็มักจะทำ transport มาใช้กับ DAC ของตัวเอง แล้วก็เป็นชุดขั้วต่อ I square S อย่างเมื่อหลายเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน Audio Alchemy เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ขั้วต่อ I square S ของ Audio Alchemy ใช้ขั้วต่อหน้าตาคล้ายๆ S Video จะใครจำ S Video ได้บ้าง ขั้วต่อคล้ายๆกับขั้วต่อเมาส์ พี เอส ทู อ่ะขั้วต่อแบบนั้นอ่ะเป็นขั้วต่อกลมๆ แล้วก็มีขา สี่ห้า ขา แล้วยุคหนึ่ง ยุคหนึ่งเครื่องเสียงยุโรปก็จะเป็นขั้วต่อ I square S เหมือนกัน แต่จะใช้เป็น เป็นคล้ายๆขั้วสายแลนหรือไม่ก็ขั้วสายโทรศัพท์อะไรทำนองนี้ก็คือมีขามากมากมากกว่า สี่ห้า ขาเป็นใช้ได้ ก็ด้วยความที่ขั้วต่อแบบนี้มันไม่มี standard มันไม่มีมาตรฐานที่แบบเหมือนกันทั้งโลกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น หลังๆเนี่ยเครื่องเสียงที่ออกมาในยุคปีหลัง สองพัน ขึ้นมาหลายรุ่นอ่ะ ก็ออกแบบขั้วต่อ I square S โดยการไปอาศัยขั้วของสัญญาณ อ่าเป็นขั้ว เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะฉะนั้นอย่างทุกวันเนี้ย อ่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมี DAC ที่มีขั้วต่อ I square S นะครับ I square S ข้อดีของ I square S เคยพูดไปละ มันก็จะมีมาทั้งสัญญาณ มีมาทั้ง clock เพราะฉะนั้นเวลามันวิ่งมาเนี่ย ตัว DAC มันก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดึง clock ออกมาจากสัญญาณเหมือนสัญญาณ เอส พี ดี ไอ พี มันก็เอา clock ของตัว transport หรือตัวต้นทางมาใช้ได้เลย คือมันมันส่ง clock มาให้เลย แยกต่างหากมาอีกเส้นหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ ต้องขอถือโอกาสเล่าถึงขั้ว I square S สั้นๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ จริงๆ I square S อ่ะ มันย่อมาจาก Inter ไอ ซี Sound มันคือการเชื่อมต่อสัญญาณที่มันอยู่ในแผงวงจรมาก่อน ไอ้ขั้วต่ออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีขาประมาณ สี่ถึงห้า ขาแล้วแต่เราจะเอาสัญญาณอะไรมาบ้างหนึ่งในหนึ่งใน สี่ห้า ขาเนี่ยจะมีสัญญาณ ที่เป็น Data คือเป็นสัญญาณเสียง แล้วก็จะมีขาที่แยกสัญญาณนาฬิกาหรือสัญญาณ clock มาต่างหากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เปรียบว่าต้นทางกับปลายทางเนี่ยมันจะสามารถ sync clock กันได้โดยตรง ผ่านขั้วต่อแค่เส้นอาผ่านสายสัญญาณแค่เส้นเดียว แต่ก่อนหน้านี้ขั้วพวกนี้มันอยู่ในลายวงจร มันอยู่ในแผงวงจรท่านผู้ชม ห่างกันนิ้วสองนิ้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันถูกแยกออกมาไว้หลังเครื่อง หลังเครื่องของเครื่องต้นทางกับหลังเครื่องของเครื่องปลายทาง ข้อดีของมันคือการเชื่อมต่อ clock ถึงกันได้โดยตรง แต่ สายที่ใช้เนี่ยมันต้องมีคุณภาพ ไม่งั้นเนี่ยความยาวที่เพิ่มขึ้นจากหนึ่งเซนสองเซนมาเป็นเนี่ย มาเป็นเมตรหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาไปอาศัยขั้ว เอช ดี เอ็ม ไอ แต่อย่าจำสับสนกันนะ I square S กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราใช้กันใน Home Theater ในทีวีอ่ะ มันเป็นสัญญาณคนละแบบ เพียงแต่ว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันเป็น standard เป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้น เอช ดี เอ็ม ไอ ทั่วโลกอ่ะถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ขั้วไซส์ปกติมันจะเป็น มันจะเป็นขั้วแบบนี้นะครับ แต่ว่า I square S มาอาศัยขั้วต่อ I square S ที่ไม่มี standard เนี่ย มันแค่มาอาศัยขั้วต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันมีขั้ว เยอะ แล้วก็ ขั้วมันมีประสิทธิภาพสูงสายมันมี bandwidth กว้าง เขาก็เลยมาเลือกใช้อันนี้เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยที่ผ่านมาตอนที่ผมเอาตัว Transport PL สองร้อย ของ SMSL มาใช้เนี่ย มันมีขั้ว I square S out ไอ้ DAC ไอ้ตัว DAC เอ่อ SMSL D สี่ร้อย EX ของผมนะมันก็มีขั้วต่อ I square S in นะครับ ช่วงแรกที่เอามาเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อสาย I square S อะไรเลย ผมก็อาศัยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นแหละต่อ ถามว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อได้ไหมได้ ก็เราใช้สายมันไงนะครับ แต่ท่านผู้ชมอย่าเอาสาย อย่าเอาขั้ว I square S อย่าเอาขั้ว I square S ไปต่อใช้งานกับขั้ว เอช ดี เอ็ม ไอ in บางคนสับสน บางคนสับสน บางคนเอา เอาขั้วต่อ เอาขั้วต่อ อะไรนะ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี จากทีวีมาเข้าขั้วต่อ I square S มันเสียบกันได้ไง แต่มันขั้วต่อมันคนละสัญญาณอ่ะ มันคุยกันคนละภาษา มันเลยไม่รู้จักกันนะ ไม่มีเสียงออกนะนะครับ เผลอๆจะพังเอาด้วยนะ อย่าไปต่อนะครับ เช่นกัน ผมก็ไม่สามารถเอา transport ที่เป็น I square S out ที่ต่อที่ใช้ขั้วต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ไปต่อกับ Soundbar หรือว่า DAC ที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ เพราะมันเป็นขั้วต่อคนละแบบกัน มันแค่ มันเป็นขั้ว มันเป็นสัญญาณคนละแบบ แต่มันแค่อาศัยขั้วต่อแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมได้ transport มาเนี่ย มาใช้กับ DAC ตัวนี้โดยการเชื่อมต่อ I square S ช่วงแรกผมใช้สาย ดี เอ็ม ไอ ต่อนี่แหละ สายสายไม่เป็นไรเนี่ย ก็ลองไปอยู่นานอยู่สักพักหนึ่ง จนผมไปเห็นว่าในตลาดเนี่ย มันก็มีคนทำสาย I square S ออกมาต่างหากนะ เนี่ย สายมันก็หน้าตาเป็นเป็นเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยแหละนะครับ แต่เขาโฆษณาว่าสายอะตัวเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับสัญญาณ I square S โดยเฉพาะนะนี่คือสายสัญญาณ I square S ที่ตั้งใจทำมาไอสายเส้นเนี้ยผมไปเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สัญญาณก็ไม่ครบนะครับเขาต่อเขาต่อขาไม่ครบนะครับเนี่ยอันเนี้ยจะไปใช้แทนสาย ดี เอ็ม ไอ ก็ไม่ไม่ได้นะ ภาพไม่ออกนะ มันเขาต่อขามาไม่ครบ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่าในเมื่อเขาพยายาม optimize มาหรือว่าอาจจะออกแบบชิลเชออะไรมาเพื่อสัญญาณเสียงอย่างเดียว คืออันเนี้ยต่อภาพไม่ได้ เน้นต่อเสียงอย่างเดียว อันนี้เป็นสายของยี่ห้อชานหลิงนะครับ ชานหลิงเป็นแบรนด์เครื่องเสียงจีนนะครับที่ที่มีคลาสพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้ จริงๆในตลาดเนี่ยถ้าเราหาไปมีหลายยี่ห้อนะ บางคนก็เป็นสาย ดี ไอ วาย อะไรบางเงี้ย แต่ผมก็ขอลองกับอะไรที่มีมาตรฐานนิดหนึ่งก็แล้วกัน อย่างน้อยชานหลิงก็เป็นแบรนด์ที่ที่เชื่อถือได้ แล้วก็แล้วก็ชานหลิงเองเนี่ยก็มีตัวเครื่องเสียงที่ใช้ที่เป็นขั้วต่อ I square S เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เส้นนี้ราคาพันกว่าบาทพันต้นๆนะ ตัวนี้โฮลิไซขายเหมือนกัน ผมก็สั่ง ผมเห็นหลายคนก็สั่งจากนอกก็มีนะ แต่ว่าผมดูแล้วราคาโฮลิไซที่เขามีสต็อกอยู่แล้ว ก็ราคาไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นจะสั่งมาจากนอกทำไมนะครับ ก็ตัวนี้ผมสั่งมาจากโฮลิไซเดี๋ยวให้ดูข้อมูลคร่าวๆนะ ว่าไอ้สายสัญญาณรุ่นนี้ Shanling L แปด นะ ชื่อรุ่น L แปด นะครับ มันมีรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเอาไปดูเว็บไซต์กันนะ นี่นี่นี่ Shanling L แปด เป็นสายเคเบิล I square S คุณภาพสูงนะครับ หุ้มฉนวนถักเปียที่ทนทานประกันศูนย์ไทยนะ แต่ประกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เนี่ยราคาโฮลิไซ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ลองไปเช็คราคาต่างประเทศได้เลยนะ สูสีกัน ความยาวประมาณเมตร เมตรหนึ่งนะ เมตร เมตรสิบ เมตรยี่สิบ นั่นแหละนะครับ สายรุ่นนี้มีความยาวเดียวนะครับ มีความยาวเดียว Shanling ทำสาย L แปด รุ่นนี้ ทั่วโลกไม่มีหลายความยาวให้เลือกนะครับ เป็นความยาวเดียวเลยนะครับ เนี่ยโดยพื้นฐานเขาลองหัวรองรับมาตรฐาน I square S นะ I square S ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เป็นสายเคเบิล I square S คุณภาพสูงที่โดดเด่นด้วยปลั๊กคุณภาพสูงและหุ้มฉนวนถักเปียที่ทนทาน ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับใช้งานกับเครื่องเล่นของ Shanling นะครับใช้ต่อกับ DAC Amp ของ Shanling ที่เป็นขั้วต่อ I square S นะ ก็ใช้กับ พวก I square S ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ยี่ห้ออื่นได้ อย่างเงี้ยผมใช้กับ SMSL ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันเนี้ยแสงมันจะหลอกตานิดนึง เราเห็นเป็นฟ้าฟ้าใช่ไหมตัวจริงมันจะออกเทาๆ เทาฟ้านะครับ ข้างนอกก็เป็นฉนวนไนล่อนถัก สายไม่ใหญ่มากนะ ไม่โตมากนะ ถ้า เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ใหญ่กว่าผมผมเลยอนุมานไว้ว่าขั้วต่อเนี่ยเขาไม่ได้เขาเขาต่อขาไม่ครบ พูดง่ายว่าเน้นเสียงอย่างเดียวไม่เน้นภาพเลยนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เสียบกับต้นทางกับปลายทางง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ แค่นี้เลยจบ ไม่ได้มีรายละเอียดว่าใช้ตัวนำอะไรไม่มีเลยนะ แต่ผมลองแล้ว ผมลองแล้วมันคุณภาพดีกว่าสาย ดี เอ็ม ไอ ผมลองแล้วเอาสาย ดี เอ็ม ไอ ผมลองเทียบกับอย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ ของไอ้ แอล ซี ดี ที วี Thailand ไอ้สาย Jericho นะครับ ก็อันนี้ดีกว่าฟังละเอียดกว่าโปร่งกว่าแล้วก็สะอาดกว่า นะครับ ลองแล้วผมลองสาย ดี เอ็ม ไอ ของ Jericho นั่นก็สายคุณภาพดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกของพวกนี้มันต้องลองคือผมมาสงสัยอยู่แล้วว่า โอเคเสียบสาย ดี เอ็ม ไอ แล้วทุกอย่างมันใช้งานได้สัญญาณมันดีทง detect กันได้แต่ว่า แล้วถ้ามันมีสาย I square S แท้ๆแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงแล้วอย่างที่บอกเส้นนี้มันก็แค่พันกว่าบาทเนี่ย ก็ไม่ได้ลำบากใจที่จะลองว่างั้นเถอะนะครับตัวเนี้ยตอนที่ซื้อมาแพคเกจจิ้งไม่มีอะไรนะเป็นถุงใส่มาธรรมดา แล้วก็มีเนี่ย มีเป็นตัวปลอกหุ้มกันฝุ่นมาแค่เนี้ยหัวท้าย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีแพ็กเกจอะไรเลย แต่เป็นแบรนด์ Shanling นะครับ จริงๆเอาเข้าจริงนะ มีโลโก้นิดหน่อยตัวสายไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับมันมันมีโลโก้ตรงเนี้ยนิดหน่อยบอกว่าเป็น Shanling เนี่ย เห็นโลโก้ Shanling ไหมนะครับ ที่ตัวสายก็หุ้ม หุ้มฉนวนไนล่อนถักแบบนี้มานะครับ ตัวหัวต่อเงี้ยก็ดูแน่นหนาแข็งแรงนะเออดูแน่นหนาปึ๊กปักเป็นโลหะนะ เป็นโลหะ รู้สึกเป็นโลหะประเภท non magnetic นะไม่ไม่ดูดอ่าไม่เป็นไม่เป็นแม่เหล็กนะอ่าเป็น non magnetic แล้วก็เคลือบเนี่ยเงาเงาดำๆมา วันนี้คงไม่ได้เทียบกับอะไรนะครับ เอามาแนะนำกันเฉยๆว่าถ้าใครที่ใช้เครื่องเสียงที่ใช้ขั้วต่อ I square S อยู่เนี่ยนะครับ ก็ ลองพิจารณาสายที่เป็น I square S แท้ๆเส้นนี้ดูแล้วกันนะครับ มันไม่แพงนะมันไม่แพงแล้วผมลองใช้แล้ว ดีกว่าสาย ดี เอ็ม ไอ ในราคาพอๆกัน อ่าไม่ต้องเทียบเลยสาย ดี เอ็ม ไอ ราคาถูกๆ หรือสายแถม ดี เอ็ม ไอ สู้ไม่ได้แน่นอน คือขนาดเทียบกับสาย ดี เอ็ม ไอ ราคาเนี่ย สองสามพันอ่ะ ไอ้นี่ก็ดีกว่านะ แต่เพียงยังไม่เคยลองเทียบกับสาย I square S รุ่นอื่นๆเท่านั้นเองนะ ในตลาดก็มีไม่เยอะนะ I square S เป็นขั้วต่อที่ใช้งานค่อนข้างจำกัดนะ ไม่ได้มีแพร่หลายนะครับ ก็วันนี้มันแนะนำกัน เสียงดีจริงตัวเนี้ย ถ้าใครที่มีพวก ดี เอ ซี หรือว่า Transport หรือว่า สตรีมเมอร์ Bridge อะไรเงี้ยที่เป็น I square S ที่เป็นขั้วต่อ ดี เอ็ม ไอ อ่ะถ้าคุณยังใช้สายแถม ถ้าคุณยังใช้สาย ดี เอ็ม ไอ ธรรมดาธรรมดาอยู่นะลองลองพิจารณา I square S รุ่นนี้ดูนะ เสียงดีเสียงดีผมลองแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ฟังอันนี้แล้วกัน เป็นแผ่นรวมรวมฮิตนั่นแหละ รวมเพลงของค่าย Audiophile ของฮ่องกงอย่าง Hugo นะ Hugo Hugo ส่วนใหญ่เป็นเพลงจีนแหละนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันใช้แผ่น ซี ดี พิเศษแล้ว ชื่อ เอ จี ซี ดี เนี่ยโห เดี๋ยวนี้พยายามจะขุน ซี ดี แล้วก็ตัวเนี้ยกล่องมันพิเศษนิดนึง เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ท่านผู้ชมเคยเจอ ซี ดี แบบนี้ไหมตอนแรกผมพยายามงัดกล่องเปิดนะงัดไงมันก็ไม่เปิดเห็นไหม ตัวเนี้ยมันต้องปลดล็อกอย่างนี้ เนี่ยมันมีล็อกอยู่อย่างนี้ ซี ดีเป็นเงี้ยเนี่ย เออกล่องแบบนี้ไม่เคยเห็นว่ะ เนี่ยแล้วก็เป็น เอ จี ซี ดี เนี่ยข้างในเขาก็บอกกระบวนการ เอ จี ซี ดี คืออะไร โอ้โห เครื่องเขา เนี่ย เอ จี ซี ดี มันคือ ซี ดี นั่นแหละนะครับ ก็อันนี้เป็นรวมฮิต มาจากอัลบั้มต่างๆของค่ายเนี่ยฮูโก้เนี่ยฮูโก้เนี่ย นะ เป็นพวกค่ายฮ่องกง audiophile จ๋าเลยนะ Hugo Ultimate Professional Mastering and ซี ดี อะไรเงี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับสายดิจิตอลที่แนะนำหรอกนะมาอวดแผ่นเฉยๆนะ มันก็ เอามาจากหลายๆอัลบั้มนะ คือรวมรวมเพลงอะรวมเพลงดีๆอะนะครับ เนี่ยอันเนี้ยเพลงแรกก็เอามาจากอัลบั้มนี้ เพลงสองก็มาจากอัลบั้มนี้ มีทั้งบรรเลง มีทั้งร้องนะ ส่วนใหญ่เป็นภาษาจีน เครื่องดนตรีจีนอะไรแบบนี้แหละนะครับ คือ คือถ้าคุณไปฮ่องกงก็จะเจอเพลงพวกนี้แล้วมั้ง <laughs> นะครับ นะครับ ประมาณนี้ เคยแนะนำสาย coax เคยแนะนำสาย optic เคยแนะนำ ยู เอส บี ไปแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็มาอยากมาแนะนำ I square S เผื่อมีคนเจอแบบผมว่า ตอนแรกคิดว่าสาย ดี เอ็ม ไอ จะพอได้นะ ไม่เหมือนเสียงไม่เหมือน ไอ้นี่ดีกว่า เอาไปฟังเพลงกันแล้วกัน
风儿呀，吹动我的船帆，船儿呀，随风荡漾，送我到日夜思念的地方。风儿呀，吹动我的船帆，情郎呀，我要和你见面，向你诉说心里的思念。当我还没来到你的面前，你千万要把我要记在心间，要等待着我呀，要耐心等着我呀，情郎，我的心像那黎明的温暖太阳。喂，风儿呀，吹动我的船帆，船儿呀，随风荡漾，送我到日夜思念的地方。
深邃悠远的笛声，把我们带到了黑土地上。古老质朴的弦子在嘿哟。
我们像双翼的神马，飞驰在草原上。
ประมาณนี้ รีวิวสาย I Square S อย่าเรียกว่ารีวิวเลยมาแนะนำดีกว่า <laughs> เรียกว่ามาแนะนำดีกว่า เอาเพลงไทยสักสักเพลงไหมล่ะ พาไปเมืองจีนมา <laughs> นี่นี่อัลบั้มนี้กำลังฮอตกำลังฮิตนะ เอาเพลงไทยสักเพลงแล้วกัน เดี๋ยวจะตกใจ เพลงไทยแผ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็น เป็น ยู เอช คิว ซี ดี นะ เป็น Ultimate High Quality ซี ดี เลยนะ อืม ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ให้ฟังแค่นี้แหละ ใครฟังแล้วชอบไปอุดหนุนเขานะ มีขายผมเห็นมีขายทั่วไปแล้วไอ้แผ่นเนี้ยนะครับ ฤดีเดียวเนี่ยคุณโจโปสเตอร์เพื่อนผมเป็นคนทำนะ ก็ ฟังแล้วชอบไปอุดหนุนเขานะ ให้ฟังแค่นี้แหละ แผ่นเพลงไทย ที่ทำโดยคนไทย แต่ใช้มาตรฐานการผลิต ระดับเดียวกันกับแผ่น ซี ดี Audiophile ระดับโลก หรือว่าดีกว่าด้วยซ้ำนะ มาตรฐานการผลิตเดียวดีกว่า ทั้งการทำ mastering ทำอะไรนู่นนี่นั่น รวมถึงตัวคุณภาพแผ่นก็ดีกว่าแผ่น ซี ดี ทั่วๆไปอยู่ในมาตรฐานระดับสูงเลยนะ แต่เป็นเพลงไทย เออ นานๆจะมีเพลงไทยตั้งใจทำขนาดนี้นะ อ่ะ ไปอุดหนุนเขานะ นี่นี่ให้ดูอีกที หาซื้อได้ทั่วไป ใครหาซื้อไม่ได้ ทักมา เดี๋ยวผมจะบอก ลิงก์ไปหาซื้อให้นะครับ